อ้าวครับ เดี๋ยวพามาดูที่อีกบูธหนึ่งต่อมากันครับ ก็คือแบรนด์ Made Like a Gun นะครับ Royal Enfield ซึ่ง Royal Enfield ได้นำโมเดล line up ที่ สาม ครับ ขุมกำลัง Twin หกห้าศูนย์ มาโชว์ตัวในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ Super Meteor หกห้าศูนย์ นั่นเอง ซึ่งที่จริงผมพา preview ไปแล้วนะที่ EICMA รอบหนึ่ง แล้วก็เรียกว่ารีวิวเลยแหละ ก็คือขี่ครั้งแรกในโลกครับ ที่อินเดียไปเมื่อต้นปีมาแล้วครับ ถือว่าเป็น cruiser ที่ขี่ดีมากๆรุ่นหนึ่งเลย ในงานนี้น่าเสียดายครับ ตรงที่ว่าเอามาโชว์ก่อน แต่ว่ายังไม่มีการประกาศราคาที่ชัดเจนนะครับ บอกเพียงแค่ว่า ราคาไม่เกิน สามแสน ครับผม ตอนนั้นผมก็วิเคราะห์ไปประมาณช่วง สองแสนเจ็ดหมื่น นะสำหรับตัวเริ่มเดี๋ยวยังไง ต้องรอดูกันอีกทีนึง เพราะ Royal Enfield พูดไว้แล้วว่า เปิดราคาเดือน หก นะครับ พร้อมส่งมอบ คือตอนนี้น่าจะยังไม่มีรถแหละ ก็เลยเอามาโชว์ก่อน เพื่อให้ลูกค้าได้รับทราบนะครับว่าเดี๋ยวมาแน่นอนสำหรับใครสนใจก็เตรียมจองกันได้เลยอ่ะโดย นี่ครับ ตัวนี้ก็จะ มากับตัวถังสี two-tone แล้วเขาก็จะใส่ ลักษณะที่เป็นของแต่งแนว touring มาตั้งแต่ตัว windshield ครับ แล้วก็เบาะ ซึ่งอันนี้ผมชอบมาก ๆ เลย เพราะว่าตอนที่ขี่อ่ะ ขี่ที่ถนนอินเดียแม่งก็ไม่ได้ดีอะไรเลย อันนี้พูดตรงๆเนาะ เบาะตัวนี้คือนั่งสบายกว่าตัวเริ่มต้นมากๆครับ ตัวนี้มันแข็งแล้วมันก็ไม่มีตัว lumbar support เห็นไหมฮะ ซึ่งตัว touring เนี่ย คือมันจะ soft กว่า และตรงนี้ครับก็มีความสวยงามมากกว่าด้วยปัก อาร์ อี เป็นเบาะแบบชิ้นเดียวไปเลย และมีตรงนี้ครับโหนกขึ้นมาเพื่อ support หลังได้ดีกว่าครับ และนอกจากนั้นคนซ้อนฮะก็ยังมีตัวพนักพิงมาให้ด้วย คือจะได้ไม่ต้องเสียเวลาแบบคนขี่เปิดคันเร่งแรงๆนะครับ เดี๋ยวมันกลัวตกอะอะไรประมาณนี้ สำหรับ Super Meteor หกห้าศูนย์ ที่เอามาโชว์ในงานนี้มี เรียกว่า สอง คันด้วยกัน สอง สีครับ ก็คือตัวคันนี้ที่เป็น two-tone เนาะมากับชุดแต่ง touring แล้วก็คันสีเขียวตรงนี้ที่เป็นสี monotone นะครับ เป็นตัว standard ราคาเดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมพามาดูโมเดลอื่นกันต่อดีกว่าครับ อันนี้ก็คือตัวฮิมาลายันครับผม ซึ่งฮิมาลายันตัวนี้จะเป็นลายลักษณะเขียวแบบเขียวทหารน่ะ แล้วก็มีสติกเกอร์แบบลายพรางประมาณนี้นะครับ ติดพวก กล่องปี๊บด้านข้างมาให้เรียบร้อยเลย ราคาแนะนำครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท สำหรับตัวฮิมาลายันที่เป็นลายแบบเขียวทหารตัวนี้นะครับ และนอกจากนั้น ก็ยังมีรถที่เป็นในกลุ่มของรหัส สามห้าศูนย์ มาตั้งโชว์ในงานนี้ด้วยครับ พร้อมจับจองได้เลยก็คือตัวขายดีของเขาคลาสสิกสามห้าศูนย์ครับ เรียกได้ว่าถ้าขี่ตัวพื้นฐานเครื่องยนต์สูบเดียว สามห้าศูนย์ แล้วอ่ะ ให้ลืมตัว ห้าร้อย ไปได้เลยนะครับผม เพราะว่ามันขี่สบายกว่าเยอะ ขี่ดี smooth ขึ้นกว่าเดิมมากๆครับ และถือว่า คุณสามารถขี่รถแนวแบบ เรียกว่าย้อนยุคคลาสสิกได้ในแบบที่ไม่ทรมานร่างกายจนเกินไปอย่างนี้ดีกว่า คือคันนี้ขี่ดีมากๆเลยครับ แล้วก็ราคาเริ่มต้นอ่ะประมาณแสนกับ สี่พัน เท่านั้นครับสำหรับตัวคลาสสิกสามห้าศูนย์ และนอกจากนั้น line up สามห้าศูนย์ อื่นๆที่มีครับ ก็คือตัว Hunter ฮะ อย่างคันนี้ มันจะเป็นแนวแบบ modern ขึ้นมาแล้ว สไตล์แบบพวกรถ Triumph ประมาณนั้นนะครับ และตัว Hunter สามห้าศูนย์ สำหรับผม ผมกลับชอบตัวนี้นะ เพราะมันเป็นรถที่ขี่ได้ดีที่สุด ดีกว่าตัวคลาสสิกสามห้าศูนย์ ด้วยนะครับ ดีกว่าตัว Meteor สามห้าศูนย์ ด้วย แต่คนอาจจะมองว่าคนที่เล่น Royal Enfield เนี่ยต้องเล่นแบบคลาสสิกไง ตัวนี้มันออก modern ไปครับ เลยดูจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แต่ราคามันก็กลับถูกกว่าด้วยนะ คือเริ่มต้นประมาณแสนสามเท่านั้นครับ และผมเคยรีวิวไปแล้วด้วย เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ที่ปุ่มตัว ไอ ด้านขวาบนให้อีกที ต้องบอกว่ารถ Royal Enfield ที่อยู่ในบูธแทบทุกคันเนี่ย คือผมอะขี่ไปหมดแล้ว แล้วรีวิวแทบหมดแล้วนะครับ อย่างตัว twin คู่หูเขาที่เป็น Continental จี ที หกห้าศูนย์ กับ Interceptor หกห้าศูนย์ เนี่ย ผมได้รีวิวไปตั้งแต่ช่วงประมาณปี สองพันสิบแปด ครับ ที่เปิดตัว World Premiere ครั้งแรกในโลกที่แคลิฟอร์เนียนะ สองโมเดลนี้คือ Line Up หกห้าศูนย์ ที่เป็น Parallel Twin คู่แรกที่วางจำหน่ายและช่วงราคาแบบ สองแสน กว่าๆนะ ตอนนั้นที่เปิดตัวนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ทำราคาได้ดีมากๆ แล้วก็ขี่ดีมากๆ ขึ้นกับคนชอบเลยว่า ชอบเป็นสไตล์แบบแฮนด์บาร์เช่นนี้ หรือว่าเป็นแฮนด์จับโช้คอย่าง Conti จี ที ครับ โอเค แล้วก็ นอกนั้นครับ โมเดลอื่นๆ อย่างตัวนี้ครับก็เป็นตัว สามห้าศูนย์ อ่ะ เหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนฝั่งนี้ครับก็ยังเป็น Hunter เป็นลายอื่นสีอื่น โอเคฮะ แล้วเดี๋ยวพามาดูตัวนี้หน่อยดีกว่า ตัวนี้คือรถที่ถูกจับตกแต่งในสไตล์แบบ flat track ครับ ก็คือ Himalayan เห็นไหมครับ แต่งสไตล์ flat track ก็คือเอาไฟออกไปฮะ แล้วก็จะเป็น แผ่นแบบรันตัวเลขสไตล์รถแข่ง และแน่นอนรถ flat track ถอดเบรกหน้าออกครับ ไม่ใช้เบรกหน้ากันแล้วฮะ เน้นสไลด์เข้าโค้งอย่างเดียว ตัว fairing บั้นท้ายอะไรต่างๆครับ ก็คือหล่อขึ้นมาใหม่เลยนะ นี่ ก็ดูสวยงามครับ ตามสไตล์รถแข่งแล้วเบาะตรงเนี้ยมันเป็น เรียกว่าเบาะปาดเล็กๆแล้วกันครับ แบบเล็กๆเลย โดยรวมแล้ว ถือว่าเป็น custom ที่สวยงามมากรุ่นหนึ่งครับ ก็คือนำฮิมาลายันมา custom ให้เป็นแนวรถแบบตัวแข่ง flat track นี่ครับท่อไอเสียก็แน่นอนเปลี่ยน ใหม่ด้วยครับ เปลี่ยนปลายท่อใหม่ ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับบูธ Royal Enfield ที่นำรถเรียกว่า line up ตอนนี้น่าจะทำตลาดครบ เกือบหมดแล้วแหละมาโชว์ พร้อมจับจองที่บูธ Royal Enfield นะครับ นอกจากนั้นยังเอาตัว Genuine Part Accessory มาให้ได้เลือก ตกแต่ง กับตัวรถเพิ่มขึ้นอีกด้วยครับ และนี่ก็คือตัวถ้วยรางวัลที่รถฮิมาลายันนะครับได้รับของ Bike of the Year นะ ซึ่งตัวปีล่าสุดเนี่ย สองพันยี่สิบสาม ครับ ผมก็ได้เป็นคณะกรรมการด้วยนะ Royal Enfield จะได้ไป สาม รางวัลด้วยกันก็คือตัว Scram สี่หนึ่งหนึ่ง แล้วก็มี Classic สามห้าศูนย์ กับตัว Hunter สามห้าศูนย์ นะครับ ที่ได้ไปในของปีนี้ สองพันยี่สิบสาม สาม รางวัลด้วยกัน แล้วก็นี่ครับอีกโมเดลหนึ่งซึ่งถือว่าเป็น รุ่นล่าสุดและกันที่ผมได้รีวิวขับขี่ไปนะครับของ Royal Enfield ก็คือตัว Scram สี่หนึ่งหนึ่ง ที่อาจจะเรียกได้ว่าจับตัว Himalayan สี่หนึ่งหนึ่ง ครับมา เปลี่ยนแปลงนะครับ fairing รายละเอียดต่างๆ ให้มันเป็นรถในสายแบบ Scrambler จากแนว Adventure เป็นรถที่เบาครับ แล้วก็ขี่ง่าย คือเห็นช่วงหน้าเนี่ยมันถือว่าสูงเลยนะ แต่ผมขี่มุดรถติดอะ โยกหลบพวกช่องจราจรอะไรพวกเนี้ยถือว่าทำได้ดีง่ายมากๆเลยครับ เป็นรถที่ ขี่ดี control ดีคันหนึ่งแต่ก็น่าเสียดายที่บล็อกเครื่องยนต์สำหรับผมอะมันน้อยไปสักนิดนึงนะครับ สูบเดียวช่วงประมาณ สี่ร้อย ซีซี ช่วง หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยอาจจะเริ่มตื้อๆ ตึงๆ มือแล้ว แต่ถ้าเกิดใครขี่ไม่เร็ว Scram สี่หนึ่งหนึ่ง ถือว่าเป็นรถที่ขี่หล่อสายไลฟ์สไตล์ที่น่าสนใจเช่นเดียวกัน โอเคครับ ก็จบลงแล้วกับคลิปนี้ที่พาดูบูธ Royal Enfield ในงานบางกอก International Motor Show ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพาไปดูที่บูธไหนยังไงฝากติดตามกันต่อด้วยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ